ท่านผู้ชมครับตอนนี้อุณหภูมิทางการเมืองและความมั่นคงบริเวณคาบสมุทรเกาหลีซึ่งประกอบไปด้วยเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้รวมไปถึงพื้นที่ประเทศข้างเคียงนั้นร้อนทะลุจุดเดือดเลยนะครับแต่ว่าความตึงเครียดในตอนนี้จะพุ่งทะลุไปกลายเป็นสงครามหรือไม่วันนี้พามาวิเคราะห์กับคุณกวีจงจิตถาวรครับสวัสดีครับคุณกวีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ต่างก็มีประเด็นเป็นของตัวเองนะครับ
ใช่
แล้ว อะไรคือจุดสิ้นสุดอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่จะทำให้สองประเทศนี้ก่อสงครามกันครับ
ก็คือการที่เกาหลีเหนือทดลองระเบิดนิวเคลียร์ต่อคือวิธี ที่เรียกว่าขีปนาวุธระยะยาวนะครับถ้ายังทำอีกต่อไปผมคิดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคงไม่ยอมรวมทั้งประเทศจีนด้วยตอนนี้ประเทศจีนรู้สึกอึดอัดมากเพราะถูกแรงบีบจากสหรัฐอเมริกานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงบีบนี้จะมีผลกระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์สหรัฐกับจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการค้าครับ
ครับผมพาท่านผู้ชมมาดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสองประเทศมีประเด็นอะไรที่อาจจะเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากันนะครับอย่างเกาหลีเหนือเนี่ยก็มีอย่างที่คุณกวีบอกไปคือการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์มีการทดสอบขีปนาวุธก็ยิงไปหลายลูกก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับรวมไปถึงประเด็นการลอบสังหารพี่ชายต่างมารดาก็คือนายคิมจองนำส่วนเกาหลีใต้ก็มีประเด็นการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเอามาติดให้แล้วก็ไปมีปัญหากับจีนด้วยมีการซ้อมรบร่วมกันระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยซ้อมกันมารวมไปถึงประเด็นความวุ่นวายทางการเมืองที่ประธานาธิบดีปักกึนเฮเนี่ยก็เพิ่งถอดถอนถูกถอดถอนนะครับออกจากตำแหน่งไปทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณกวีครับอะไรน่าเป็นห่วงที่สุด
ใช่ใช่ อ๋อน่าเป็นห่วงก็คือผู้นำของเกาหลีเหนือว่าจะทำ อะไรต่อไปเพราะผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยต้องการสร้างสภาพความตึงเครียดเนี่ยต่อไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ย คิม คิม
จองอึน
จองอึนเนี่ยนะครับต้องการที่จะพบกับประธานาธิบดีทรัมป์เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยอยากเจรจานะครับแล้วก็เซ็นสัญญาสนธิสัญญาหย่าศึกที่แท้จริงหลังจากสงครามเกาหลียุติมาเป็นเวลานานแล้วนะครับอันนี้คือจุดประสงค์หลักของคิม
ครับ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าสงครามเกาหลีเนี่ยที่จบลงไปเนี่ยไม่ได้จบลงด้วยดีคือทั้งเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเนี่ยยังคงเป็นศัตรูกันอยู่
แน่นอนที่สุด ใช่ ถูกต้องถูกต้องแต่นั้นคิมจองอึนเนี่ยต้องต้องการโดยการสร้างสถานการณ์แต่ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่สามารถที่จะพบกับผู้นำคนนี้ได้เพราะว่าสถานการณ์โดยเฉพาะยิ่งช่วงเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆแล้วก็ นโยบายที่ออกมาก็ไม่ได้รับ การตอบรับที่ดี
ครับอ่ะและในแง่ของเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเนี่ยแต่ละประเทศต่างก็มีประเทศมหาอำนาจที่หนุนหลังอยู่อย่างเช่นเกาหลีใต้ก็มีสหรัฐใช่ไหมครับอย่างเกาหลีเหนือเนี่ยก็มีจีน
ใช่
ล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้เออขออภัยนะครับของสหรัฐ เร็กซ์ ทิลเลอร์สันเนี่ยก็ออกมาบอกว่าแน่นอนว่าเราไม่ได้ต้องการใช้กำลังทหารในความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แต่ว่าถ้าเกิดเกาหลีเหนือยังคงพัฒนา โครงการนิวเคลียร์ต่อไปเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องใช้กำลังทหารก็เป็นได้
มันเป็นไปไม่ได้
แต่เกาหลี แต่เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือก็ตอบโต้เหมือนกันนะครับมีเป็นรองทูตนะครับของเกาหลีเหนือประจำนครเจนีวานะครับประจำ
ใช่ใช่ใช่
ยู เอ็น ก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเกิดสหรัฐกับเกาหลีใต้ยังคงซ้อมรบร่วมกันแบบนี้ขนาดใหญ่เลยนานมากเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ต่อไปเพราะว่ามีความจำเป็นอันนี้ก็คือคำพูดของโชมยองนามนะครับที่เป็น
ครับ
รองทูตของ ยู เอ็น นะครับประจำนครเจนีวาแสดงว่านอกจากเกาหลีใต้เกาหลีเหนือแล้วเนี่ยสหรัฐก็มีส่วนที่ทำให้ความขัดแย้งนี้เนี่ยลุกลามบานปลายด้วย
ใช่แล้วผมคิดว่าสหรัฐเนี่ยเป็นการข่มขู่มากกว่าเพราะว่าถ้าใช้ กำลังทหารหรืออาวุธแล้วเนี่ยคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยจะมีปัญหาทันทีแล้วก็จีนไม่ต้องการแบบนั้นผมคิดว่าแรงกดดันต่อจีนเนี่ยตอนนี้จีนจะต้องพยายามหาทางออกนะครับโดยการกดดันรัฐบาลเกาหลีเหนือมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับโดยเฉพาะยิ่ง ลดความสำคัญทางด้านการค้าให้มากขึ้นนะครับเพิ่มมาตรการต่างๆเพื่อกดดันให้รัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยยกเลิกการทดลอง ขีปนาวุธนิวเคลียร์ให้ได้นะครับแต่เป็นเรื่องยากครับ
แต่ที่ผ่านมาการคว่ำบาตรทางการค้าของนานาประเทศต่อเกาหลีเหนือก็ทำมานานแล้วนะฮะมันมันดูจะไม่สำเร็จนะครับ
ไม่สำเร็จไม่ได้ผลเต็มร้อยแต่มันทำให้ความพยายามของเกาหลีเหนือที่จะเป็นมหาอำนาจทางด้านนิวเคลียร์เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเข้าใจไหมมันถูกล่าช้าออกไปถึงได้คิมจองอึนเนี่ยขึ้นมานะครับ คิมจองอุนเนี่ยพยายามที่จะเพิ่มศักยภาพทางด้านนี้เร่งทำใหญ่เพื่อที่จะดึงความสนใจของทั้งสหรัฐและของจีนนะครับแล้วตอนนี้เกาหลีใต้เองก็กำลังเจอเผชิญกับ วิกฤตทางด้านการเมืองแต่หลังวันที่เก้าพฤษภาคมแล้วเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์คงดีขึ้น สภาพความตึงเครียดเนี่ยก็จะคลายลงครับ
เก้าพฤษภาคม
ครับหลังจากที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่คิดว่าอาจจะได้คนที่มีทัศนคติที่ มีนโยบายค่อนข้างจะอ่อนลงคือไม่แข็งกร้าวเหมือน เหมือนประธานาธิบดีปักกึ่งเฮครับ
ขณะเดียวกันจีนหลายคนมองว่ามีส่วนสำคัญถ้าจะเข้ามาคลี่คลายความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลีคุณกวีเห็นด้วยไหมครับ
อ๋อเห็นด้วยแต่จีนเนี่ยมีอิทธิพลต่อเกาหลีเหนือเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าทำได้ทุกอย่างมันมีข้อจำกัดนะครับเพราะว่าตามจริงแล้วเนี่ยอะไรก็ตามจีนก็ต้องดูผลประโยชน์ทางด้านความมั่นคงด้วยตอนนี้ความสัมพันธ์สหรัฐกับจีนนี่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่เรียกว่าดีเลิศถึงจะต้องทำอะไรมากกว่านี้
ครับสุดท้ายนี้ให้คุณกวีฟันธงหน่อยว่าตกลงเกาหลีเหนือเกาหลีใต้จะปะทะกันไหมฮะ
อ๋อไม่หรอกครับเป็นการพูดข่มขู่กันนะครับอันนี้เป็นท่าทีของทั้งสองประเทศคือรู้เขารู้เราอยู่แล้วครับ
คือคุณกวีฟันธงนะครับว่าไม่มีทางเกิดสงครามแน่นอน
ครับ อ๋อไม่ไม่หรอกครับเพราะถ้าเกิดสงครามเนี่ยในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยผมคิดว่าสงครามโลกครั้งที่สามอาจจะเกิดขึ้นได้
อย่างที่คุณกวีได้บอกเอาไว้นะครับถ้าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ปะทะกันจริงๆเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นแน่นอนและอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดการปะทะกันไปทั่วโลกเพราะว่าแต่ละประเทศต่างก็มีมหาอำนาจคอยหนุนหลังอยู่เราก็หวังว่าคงจะไม่เกิดการปะทะขึ้นไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับ